เรามีผักสลัดนะ หนูตอบสิ
ขอเลือกผักสลัดหน่อย
เรามีหมาน้อยนะ
ขอเลือกมาน้อยหน่อย
เรามีทั้งหมาน้อยทั้งผักสลัดนะ
ขอเลือกสองอย่างเลย
ขอเลือกสองอย่างเลย ถอยเร็วๆหน่อย
ไอ้ถอยเร็วๆถอยเร็วๆ
นี่เราก็จะ เราก็จะเอาผักไปให้หอย เราจะเอาผักไปให้หอย
นี่นะคะน้อง
แล้วเราก็จะมี
หมามาแถม
เราก็จะมี หมาน้อยไปให้หอยด้วย
ญาติ
เรามีหมาน้อยนะ
ขอเลือกมาน้อยหน่อย
เรามีหมาน้อยนะ
ขอเลือกมาน้อยหน่อย
บางเหี่ยว
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักสลัด
เรามีผักสลัดนะ
ขอเลือกผักสลัดหน่อย
เรามีสลัดหนึ่งเข่งนะ
ขอเลือกผักสลัดหนึ่งเข่งหน่อย
แต่เราไม่มีมะละเลย
เพราะเราไม่ได้ซื้อ
เราจะซื้อมะละไหม
ซื้อมาปลูกสิ
ซื้อมาปลูกสิอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
เห็นมาละเราหน่อย เห็นมาละเราหน่อย
เชหัน
หันหัน
อันนี้ใช่ไหม
หันมารัก
ละเราหน่อย
เราหน่อยพี่ไอเดินไปไกลๆหน่อย
โอเค
ให้มันได้หมดเลยอ่ะ
เอาเซ
อันนี้นะครับเรา
ก็มาขายมา
เราเข็นผักมาเราจะเอาไป เขาจะเอาไปให้หอยกิน
อุ้ย
แล้วอันนี้จะเอาไปให้หมา
ปิดหน้า
ใช่
เอ้ย
เราจะเอา
เดี๋ยวค่อย
เราเอารองเท้าไปด้วยลูกเอารองเท้าไปด้วย ปิด